สานิ กัมมานิ นะยันติ ทุกขติ กรรมชั่วของตนเองย่อมนำไปสู่ทุกขติ กรรมที่เราทำนั้นย่อมเป็นเงาติดตามตัวเราไปทุกที่ เพราะฉะนั้นให้เราเร่งแต่ทำความดี ทำกรรมดีเอาไว้ เพื่อเป็นการเพิ่มบุญกุศลให้แก่ตัวเราเอง การทำบุญคือการเป็นผู้ให้ ให้ความรัก ให้ความรู้ ให้ความสนใจ ให้อภัยทาน ให้โอกาส ให้น้ำจิตน้ำใจแก่ผู้อื่น ให้สิ่งที่มี แม้กระทั่งให้เวลาแก่ตัวเอง การเพิ่มบุญให้ตัวเองแบบง่ายๆนั้น สามารถทำได้ดังนี้ สวดมนต์วันละบท หมั่นสร้างสมาธิให้แก่ตัวเอง ให้พระธรรมช่วยขัดเกลาจิตใจให้บริสุทธิ์มากยิ่งขึ้น อาจเป็นบทสวดมนต์ง่ายๆ เช่น การสวดอิติปิโส หรือการสวดพระคาถาชินบัญชร ดูแลพ่อแม่ที่อยู่ในบ้าน ให้ท่านมีความสุข เพราะพ่อแม่คือพระประจำบ้าน จงอย่าทำให้ท่านทุกข์ใจ หรือหากมีโอกาสทำความดีก็ควรหมั่นทำ ตากบาตรตอนเช้า ก่อนที่จะไปทำงาน ตื่นเช้าขึ้นอีกสักนิด รู้จักการให้มากกว่าการรับ ชีวิตจะมีความสุขมากยิ่งกว่าเดิม เมื่อทราบว่าใครเดือดร้อนเรื่องใดๆ ก็ให้ความช่วยเหลือด้วยความเต็มใจ ให้ทำตามกำลัง ความสามารถของเราพอที่จะทำได้ เราไม่ลำบาก เขาไม่ลำบาก พูดคุยหรือสั่งสอนเรื่องธรรมะ แลกเปลี่ยนความรู้เรื่องธรรมะซึ่งกันและกัน ถือศีลห้าเป็นปกติ เพราะศีลจะเป็นเกราะป้องกันให้เราทำแต่สิ่งดีๆ ให้อภัยในสิ่งที่คนอื่นว่าเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนๆก็ตาม ให้ละ ให้ลด ให้อภัย เพราะคนเรานั้นมีเวลาน้อยเต็มที ไม่ควรจะยึดถือความโกรธ ความหลง มาอยู่ในใจ และนี่ก็เป็นวิธีเพิ่มบุญง่ายๆให้กับตัวเอง โดยได้บุญทุกๆวัน สุดท้ายนี้ อย่าลืมทำทาน รักษาศีล และเจริญภาวนา เพราะบุญเป็นเบื้องหลังของความสุขและความสำเร็จของทุกชีวิต อนุโมทนามิ